สบายดีทุกๆคน มื้อนี้มาพบกับช่อง P.Pett อีกแล้วเนาะ P.Pett Channel เนาะ มาเด้อ กินตำบักหุ่งแซ่บๆนำกันเด้อ พี่น้องเด้อ หมู่เพื่อนทั้งหลาย พี่น้องป้องปายมาเด้อ แก้ง่วงนอน มื้อนี้ โอ้ย เมื่อคืนนี้นอนบ่หลับ พี่น้องเอ้ย ก็เลยไปนอนตอนเว็นก็นอนบ่หลับนะ มันวินหัวแฮง เจ็บหัวแฮง ก็เลยตำบักหุ่งเผ็ดๆนี่มาลองเบิ่งดู กินเผ็ดใส่มันสิส่วงบ่ มันสิเซาบ่ อื้อหือ อื้อหือ เหงื่อแตกเลย แซ่บหลาย อื้อหือ เน้นกับผัก โอ้ย เสียดายมีไก่ ปิ้งไก่เนาะ มีปิ้งไก่เนาะ ปิ้งปลาเนาะ มีเส้นข้าวปุ้นเนาะมาใส่ โอ้ คักแท้ ทั้งกินทั้งไห้เนาะ ดอกผักเหี่ยซ้ำ พอแล้วนะ ส่ำนี้หอมปากหอมคอแล้วเนาะ พอดีอิ่ม พอดีแซ่บเนาะ ส่ำนี้เนาะ พอดี